มาดูแผนที่ยุคแรกๆกัน อยากรู้ว่าถ้าเอามาใช้จริงจะเดินทางกันถูกไหม
พี่โอ๊คครับอ่านอะไรอยู่ครับ
ครับ อันนี้เป็นหนังสือเกี่ยวกับแผนที่ฉบับ แรกๆของ Southeast Asia เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
อ๋อ ก็รวมไทยด้วยนี่ครับ
รวมไทยด้วย และอันนี้แผนที่อะไรทราบไหมครับเนี่ย
อ่า เดี๋ยวนะครับประเทศ โอ้จริงไม่ทราบครับประเทศอะไรเออ
ดูแปลกดีไหม
อินเดียหรือเปล่าหรืออะไร
ครับ คือจริงๆ
ไม่
อันเนี้ยเป็นแผนที่ประเทศไทย
ฮะ
ซึ่งเก่าที่สุดเท่าที่ผมมีนะฮะ แต่ว่า ไม่ใช่ฉบับแรกของโลก อันนี้แค่เก่าที่สุดที่ผมมีเนี่ยก็ประมาณ
ครับ ครับ
475 ปีละ
โอ้โหนี่คือแผนที่475ปีเหรอครับ
ครับ 475 ปีเนี่ยก็คล้ายๆที่อยู่ในหนังสือ
ตายละ
ฉบับนี้นะครับ ซึ่งทำโดยชาวอิตาเลียนนะครับ นี่เขาจะบอกเลยว่า วาดเมื่อปี 1548
ครับโอ้โห
1548 แล้วก็ จริงๆ ฉบับแรกๆเลยเนี่ยของโลกเนี่ยน่าจะประมาณเนี่ยช่วงประมาณ 1525 ประมาณ
ครับ
ยุคศตวรรษที่ 16 นะครับ
ครับผมโอ้
แล้วเรามาดูสิว่ามันไม่มีความ
ไหนไหนคือไทยครับเนี่ยเหรอครับประเทศไทย
เนี่ยครับ
เดี๋ยว
คือสมัยก่อนเนี่ยคำศัพท์ที่เขาเรียกก็จะมี
ครับ
หลากหลายนะฮะ อย่างเช่นว่า
อ่า
แอนเซียนะฮะ เดฟเซียนหรือว่า
ครับ
เซอร์โน
ครับ
นะฮะไอยูเดียนะครับแล้วแต่ประเทศที่เขาทำแผนที่ที่เขาเก่งๆที่เขาทำกันก็จะอิตาลีเนี่ยก็เป็นเหมือนหนึ่งในนั้นนะฮะ
อ่า โอ้ 400กว่าปีก็สมัย
สเปน
ไหนครับ
ก่อนสมเด็จพระนเรศวร
โอ้
<laughs> ก่อนเราเสียกรุงครั้งแรกอะ
โอ้โห
นะเก่ามากต้องไปไล่ดูว่าปี 2091 เนี่ยพระมหากษัตริย์อยุธยาพระองค์ใด แต่เท่าที่จำได้เนี่ยก็คือสมเด็จพระนเรศวรน่าจะประมาณปี
โอ้
21 นิดๆ
ครับผมโอ้ไหนกรุงเทพอยู่ไหนครับพี่
21 กว่า <laughs>
<laughs> อยู่แนวไหนนะกรุงเทพ
ตอนนั้นเนี่ยเราคงยังไม่ได้เป็นประเทศเขาเรียกอะไรมันมีเป็นแคว้น
ครับ อ๋อ
อยุธยาก็เป็นหนึ่งในแคว้น ตรงนั้นนะฮะ
ครับผมเอาเป็นว่าไม่ตรงนะครับ
ไม่ตรงเลย แล้วเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยคือผมเป็นคนชอบเก็บแผนที่โบราณด้วยนะฮะแผนที่ยุคนี้เนี่ยจะพิมพ์โดยที่เขาเรียกว่าเทคนิค
ครับ
พิมพ์บนแม่พิมพ์ทองแดง
อ่า ครับผม
copper plate นะครับแผนที่เนี่ยที่เขาบอกว่าแม่นยำ
ครับ
ที่สุดเพิ่งเริ่มในสมัยรัชกาลที่2นะฮะก็คือว่าแผนที่ฉบับที่เขาเรียกว่าจอห์นครอฟอร์ดเนี่ยที่เข้ามาทำ
อืม อ๋อ ในยุคที่ไม่มีดาวเทียมไม่มีอะไรที่มองเห็นจากฟ้าได้ทั้งนั้น
ครับ ใช่ครับแต่ว่าก็เก่งมากๆนะฮะคนทำแผนที่เขาก็มีอุปกรณ์ของเขาเนี่ยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใช้อะไรถึงได้แม่นยำขนาดนั้น
อืม ครับ นี่มีแผนที่ของจอห์นครอฟอร์ดไหมครับ
มีครับเดี๋ยวถ่ายให้ดู
เดี๋ยวไว้ให้ดูนะครับอยากรู้ว่าไอการที่แบบไม่มีดาวเทียมเลยอ่ะ
ให้ดูครับ อ่า
แล้ววาดแผนที่ประเทศไทยได้ตรงอ่ะมันเป็นยังไง
ครับ หายากครับของจอห์นครอฟอร์ดก็หายาก
อืม
เอาแล้ว คลิปต่อไปจะได้ดูแผนที่ของจอห์นคลอฟอร์ดซึ่งผมได้ชมแล้ว อยากบอกว่าเป็นแผนที่ที่วาดด้วยมือและเล็งภูมิศาสตร์ด้วยตาที่ทำได้เหมือนปัจจุบันมากๆ ทั้งๆที่ในยุคนั้นเครื่องบินยังไม่ถือกำเนิดเลย รอชมนะครับเพื่อนๆ